น้องๆ คะ น้องๆ เคยสงสัยกันไหมคะว่าดินที่นำมาใช้ทำเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ได้มาจากที่ไหน แล้วควรจะมีสมบัติยังไงนะคะ ถึงจะเหมาะสมในการทำเครื่องปั้นดินเผาค่ะ เราจะมาไขข้อข้องใจกันค่ะ และตอนนี้นะคะน้องๆ พี่อ๋อมก็ยืนอยู่ข้างๆ ผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราแล้วล่ะค่ะ คุณมนคนเศรษฐีตระกูล หรือพี่เจค่ะ ดีไซเนอร์ของเท่าหงไทยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เจคะ ดินที่ใช้ทำเครื่องปั้นดินเผาค่ะ เราได้มาจากที่ไหนอะคะ
เราได้จากสองที่ครับที่แรกเนี่ยเป็นของพื้นบ้านเราเองครับ
ค่ะ
ที่ราชบุรีเป็นดินขุดได้ตามท้องทุ่งนาทั่วไปแต่ว่าจะค้นพบได้เยอะเนี่ย ที่แถวทุ่งนาวัดอรัญญิกครับ
ค่ะ
ที่ใช้ประเภทที่2คือเป็นของลำปางดินขาวลำปางครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วดินขาวลำปางแตกต่างจากดินพื้นบ้านยังไงอะคะ
ก็ดินขาวลำปางคือจะมีธาตุเหล็กอยู่น้อยนะครับสีก็จะออกเป็นขาวซะมากกว่าชมพูนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็แต่ถ้าเกิดเป็นดินพื้นบ้านของราชบุรีเนี่ยจะมีธาตุเหล็กอยู่เยอะครับสีก็จะออกเป็นแดงทั้งก่อนเผาและหลังเผาจะสังเกตได้ชัดมากแล้วก็เรื่องเปอร์เซ็นต์การหดตัวครับก็ของดินขาวลำปางเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10% ครับแต่ว่าของดินพื้นบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ 17-18% ครับ
พี่เจคะ ถ้าอย่างนั้นดินที่เหมาะสมที่จะใช้ทำเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ควรมีสมบัติยังไงอะคะ
คุณสมบัติเนี่ยก็คือต้องมีความเหนียวก่อนหนึ่งเพราะว่าที่เราใช้นี่คือเป็นดินเหนียว
ค่ะ
ครับแล้วก็อัตราการผสมดิน ระหว่างน้ำกับดินเนี่ยก็คือควรจะเป็นดิน 70% ถึง 80% น้ำก็ที่เหลือ
ค่ะ
20-30% ครับก็จะได้ ความเหนียวของเนื้อดินที่เหมาะสมกับการขึ้นรูปครับ
ค่ะ แล้วพวกแร่ในดินที่มีสมบัติในการทำเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ควรมีอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆเนี่ยคืออยากให้มีเหล็กธาตุเหล็กเนี่ยแร่เหล็กเนี่ยอยู่น้อยครับเพราะว่ายิ่งมีอยู่เยอะเนี่ยสีก็จะออกเป็นแดงเป็นชมพูมากไปอะไรเงี้ยครับทำให้เวลาลงสีเนี่ยยากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทรายเนี่ยถ้าเกิดมีอยู่เยอะก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์การหดตัวเยอะแต่ว่าถ้าเกิดมีน้อยไปเนี่ยชิ้นงานก็จะไม่แข็งแรง
ค่ะ แล้วอย่างพวกซิงค์หรือว่าสังกะสีล่ะคะ อันนี้มีไหมคะ
มีครับก็จะมีปนอยู่นิดหน่อยเพราะว่าซิงค์หรือสังกะสีเนี่ยก็คือ ก็จะได้จากเวลาที่เป็นสนิมใช่ไหมครับก็จะออกเป็นสีแดงเหมือนกันตรงนี้ก็จะมีอยู่นิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ควรจะมีอยู่เยอะครับจะเป็นในเรื่องของการเคลือบมากกว่า
ค่ะ ค่ะ น้องๆ คะในตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทราบถึงวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดค่ะในการทำเครื่องปั้นดินเผาแล้วค่ะ ในตอนต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้กันถึงการเตรียมวัตถุดิบในการทำเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ถ้าน้องๆ พร้อมแล้วตามพี่ออกมาเลยค่ะ